สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซลนิวจากบริษัทไทยอินซูโฟมนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลดาด้าบริษัทไทยอินซูโฟมค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลแตงโมบริษัทไทยอินซูโฟมค่ะ วันนี้นะคะ แตงโมพาน้องๆมาทำอะไรคะน้องนิว
วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้โฟมแพนะครับแล้วก็ประโยชน์ของโฟมแพนะครับว่ามันเนี่ยมีประโยชน์มากแค่ไหนนะครับกับการพวก ในการใช้ในการให้อาหารปลาในการใช้ล่องสวนนะครับสำหรับชาวบ้านทั่วๆไปนะครับที่ปกติใช้เป็นเรือเนี่ยครับที่มันมีน้ำหนักเยอะแล้วก็มีความยุ่งยากในการใช้งานนะครับวันนี้ครับเราก็จะมีทางเลือกที่ ดีกว่านะครับในการใช้งานมานำเสนอครับพี่โม
ค่ะ ตัวนี้นะคะน้องนิวรู้ไหมคะเนี่ยน้ำหนักของพวกเรานะคะ ตอนนี้นะคะ รับอยู่ประมาณ 500 ถึงเกือบ 600 กิโลเลยค่ะ เพราะอาหารปลานะคะ 25 กิโลใส่เต็มกล่องกล่องกล่องเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะน้องดาด้าและสะดวกต่อการขนย้ายด้วยค่ะน้องนิว
โอ้โหนี่เรามากันแน่นเรือมากเลยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
ทั้งคนทั้งอาหารปลา
เต็มลำเรือเลยค่ะ เต็มลำแพโฟมเลยค่ะ อย่างที่น้องดาด้าเคยเป็นผู้ใช้จริงใช่ไหมคะเนี่ยค่ะน้องดาด้านะคะ แต่ก่อนนะคะน้องดาด้าขนได้กี่กล่องคะถ้าเป็นเรือปกติอะค่ะดาด้า สอง
สอง
ก็ประมาณ 2กล่องหรือว่า3กล่องใช่ไหมคะดาด้า
สอง ใช่ค่ะ
แต่ของเราได้กี่กล่องคะน้องนิว
โอ้โหผมนี่นับไม่ถ้วนเลยครับตั้งแต่ท้ายเรือจนหน้าเรือนี่ประมาณ10กว่ากล่องนะครับวันนี้ที่เราขนกันลงมาน้ำหนักรวมๆตอนนี้พี่โมหนักเท่าไหร่ครับ
น้องนิวประมาณเกือบ100 โลอะ
ส่วนผมเนี่ยหนักอยู่ประมาณ65โลนะครับ
น้องได้กี่โลคะ
56 ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็น 100 กว่าโล
เรา 3 คนรวมกันนี่200กว่าโล
แล้วอาหารปลาอีก
บวกกับอาหารที่มาวันนี้ประมาณ4กระสอบนะครับ
โอ้โห
ก็ สบายครับในเรื่องของการใช้งานในการรับน้ำหนักนี่คือ ไม่ต้องห่วงครับสบายมาก
แล้วก็รู้ไหมคะน้องนิวตัวนี้ค่ะไม่ต้องวางทิ้งลอยน้ำไว้ตลอดก็ได้นะคะตัวนี้สามารถยกเก็บได้สบายๆเลยนะคะน้องนิว
ใช่ครับเพราะว่า ผู้หญิง2คนเนี่ยโหผู้หญิงตัวเล็กบอบบางพี่โมพี่ด้านี่ยกกันมาลงน้ำได้สบายครับ
โอ้โหใช่ค่ะยกเบาสบายมากนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะต้องการโฟมแพลอยน้ำนะคะตัวนี้ขนาดที่เท่าไหร่คะน้องนิว
ขนาดของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ขนาด120 x 300นะครับความหนา8นิ้วครับพี่โม
ตอนนี้พี่อยากกระซิบบอกน้องนิวว่าตอนนี้พี่จัดโปรโมชั่นเท่าไหร่คะน้องนิว
1,500 บาทครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามานะครับที่บริษัทไทยอินซูโฟมนะครับเดี๋ยวเราขึ้นที่อยู่ติดต่อไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะโปรโมชั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานะคะ3 เดือนนะคะแตงโมจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะ 1,500 บาทมารับที่หน้าโรงงาน
โอ้ ตบมือครับพี่ด้า
มารับที่หน้าโรงงานไทยอินซูโฟมที่สมุทรปราการและ
สุดยอดจริงๆค่ะ
สมุทรสาครนะครับ2สาขาของเรายินดีให้บริการครับ
ได้ค่ะวันนี้โมและน้องนิวนะคะขอจบคลิปโดยเท่านี้นะคะน้องนิ
ครับไว้ติดตามคลิปหน้าเราจะพาไปชมอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ
ว ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ